โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันสิ้นปีของปี 2021 แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะอาควาก็มีคอนเทนต์ค่ะ เป็นการสรุปนะคะ หนังสือที่อาควาอ่านไปในปีนี้นะคะ ทั้งหมดได้กี่เล่ม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มาค่ะ เรามาดูกันที่เล่มแรกเลยนะคะ เล่มแรกที่อาควาอ่านก็คือจะเป็นเล่มนี้ค่ะจริงๆไม่ใช่เล่มแรกสิ จริงๆมีอีกเล่มหนึ่งก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ Data Driven ก็คือจะเป็นเรื่องของการใช้ Data นะคะ เอามาทำในเชิงทางการตลาดนะคะ แต่ว่าพอดีหนังสือเล่มนั้นเนี่ยให้เพื่อนยืมอยู่ก็เลยนำมาหยิบโชว์ให้ดูไม่ได้นะคะ ในเนื้อหาเล่มนั้นนะคะ มันจะเป็นเกี่ยวกับว่าพอเรามี Data หรือการประมวลผลนะคะ เราก็นำมาพัฒนาต่อในเรื่องของการทำการตลาดนะคะ ซึ่งก็จะมีเคสตัวอย่างอย่างเช่นอย่างบริษัท Nike นะคะ หรือว่าจะมีร้านอื่นๆอีกมากมาย แต่เนี้ยก็จำไม่ได้นะคะว่ามีร้านอะไรบ้าง แต่เอาเป็นว่าเล่มนั้นเนี่ยสนุกเหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงด้วย เพราะว่าเขาจะมีการโชว์ตารางหรือวิธีการทำอะค่ะ เป็นตัวอย่างให้ดู รวมไปถึงนะคะ โฆษณาตัวไหนที่เคยถูกออกอากาศไปแล้ว เขาก็จะมี QR code นะคะ ให้เราสแกนแล้วก็ไปดูโฆษณาตัวนั้นได้นะคะ หนังสือเล่มนั้นก็จะเหมาะกับกลุ่มคนทางการตลาดจริงๆนะคะ ยังไงก็แนะนำเล่มนั้นนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะโชว์รูปให้นะคะ ว่าหน้าตาปกเป็นยังไงนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเล่มต่อมาค่ะ เล่มต่อมาจะเป็นของธุรกิจ Amazon นะคะ ซึ่งนะคะผู้เขียนค่ะก็คือคุณจอห์น ลอสแมนนะคะ คุณจอห์น ลอสแมนนะคะก็คือเป็นผู้บริหารนะคะ ที่เปิดตัวของAmazon Marketplace อะค่ะ ซึ่ง Marketplace อะค่ะที่เราจะรู้ก็คือมันเป็นการรวมกลุ่มระหว่างกลุ่มที่เป็นของ partner นะคะที่อยากจะมา co กับ Amazon นะคะ ซึ่ง ผลลัพธ์ที่เราต้องการนะคะที่ Marketplace เนี่ยต้องการก็คือเขาอยากจะให้ลูกค้าหรือว่าผู้ใช้งานนะคะมาใช้งาน บริการหนึ่งแล้วมันไม่ต้องมาติดต่อหลายช่องทางอะค่ะพูดง่ายๆคือมันเป็นการพร้อมใช้นั่นเองนะคะ ซึ่งเนี่ยคุณจอเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้บริหารที่เปิดตัว ตัวฟีเจอร์นี้ขึ้นมาเลยค่ะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะก็จะมีพูดถึงการบริหารภายในด้วยค่ะ สิ่งที่ควาชอบมากๆนะคะของ Amazon ที่เขาพูดไว้ก็คือเขาอยากจะให้พนักงานทุกคนนะคะรู้สึกนะคะมีแรงนะคะเหมือนกับการทำงานวันแรกค่ะ เพื่อนๆยังจำได้เนาะเวลาเราทำงานที่ไหนวันแรกอะค่ะเรารู้สึกว่าเราจะตั้งใจอยากจะทำงานชิ้นนั้นให้ดีที่สุดนะคะ ก็เขาก็อยากจะคีปความรู้สึกนั้นเอาไว้นะคะ นี่ก็คือเป็นหลักการบริหารของ Amazon นะคะ ค่ะทีนี้เล่มต่อมาค่ะ เล่มนี้ค่ะกฎ 21 ข้อของการเป็นผู้นำนะคะ อันนี้ว่าก็ถือว่ารีวิวได้คลิปแรกๆเลยนะคะ เล่มนี้เป็นเล่มที่เปลี่ยนชีวิตของอาว่าได้เยอะมากๆเลยนะคะ ได้ข้อคิดอะไรดีๆมากมายเลยค่ะ ทั้งกฎ 21 ข้อค่ะที่คุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขียนไว้เนี่ยมันสามารถทำได้จริงนะคะ แล้วว่าเองก็เชื่อในสิ่งที่เขาเขียนในเล่มนี้ด้วยค่ะ ถือว่าเป็นเล่มที่มีอิทธิพลมากๆเลยนะคะ ซึ่งทุกวันนี้นะคะ อะควาก็ยังใช้กฎบางกฎอะค่ะเข้ามาผนวกกับชีวิตตัวเองนะคะแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นผู้นำใครหรือว่าเป็นหัวหน้าที่จะต้องดูแลใครเป็นร้อยๆคนค่ะแต่ว่าเราก็สามารถนำกฎนี้มาใช้ได้นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นหนังสือเล่มนี้นะคะเล่มนี้จะเป็นเรื่องของการอ่านใจคนภายในเสี้ยววินาทีค่ะผู้เขียนเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นค่ะซึ่งก็เป็นการวิเคราะห์หรือว่าสังเกตจากบุคลิกสีหน้าแล้วก็ท่าทางนะคะของคนนะคะ ว่าถ้าเกิดเขาทำแบบนี้นะคะแปลว่าเขาคิดอะไรอยู่ค่ะอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือน general นะคะ จะไม่เหมือนหนังสืออีกเล่มนึงที่ว่า เองก็อ่านจบไปแล้วนะแล้วก็รีวิวไปแล้วอย่างเล่มนี้นะคะอย่างอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของวิธีการเอาตัวรอดในวงล้อมคนงี่เง่าอันนี้เพื่อนๆก็น่าจะทราบดีเลยนะคะ ซึ่งเล่มนี้เนี่ย เขาจะเป็นการสังเกตบุคลิกคนเหมือนกันนะคะก็เป็นการสังเกตว่าถ้าคน เป็นแบบนี้ความหมายก็คืออะไรนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปวิเคราะห์ขนาดนั้นเขาจะแบ่งเป็นสีก่อนนะคะก็คือแบ่งประเภทของคนนะคะให้เป็นตามประเภทสีก่อนหลังจากนั้นเราค่อยไปวิเคราะห์อีกทีนึงซึ่งมันก็จะทำให้การเขียนเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะแต่ว่ามันก็จะมีหลายๆข้อที่มันคล้ายๆกันนะคะยังไงก็ลองซื้ออ่านกันได้นะคะ ต่อมาค่ะเล่มนี้ เนี่ยเป็นจิตวิทยาแค่ 1% นะคะที่จะทำให้คุณเหนือคนค่ะอันนี้เป็นคนไทยเขียนนะคะคุณเชอร์มานนะคะแล้วก็เล่มนี้ขายดีมากๆนะคะปัจจุบันเนี่ยเห็นจำได้ว่าตัวเลขนี่น่าจะปาไป30ปลายๆแล้วอะค่ะไม่รู้ตอนนี้นี่ถึง40หรือยังนะคะ เล่มนี้แนะนำสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองแล้วสิ่งที่เขาว่าชอบเล่มนี้ก็คือเขาได้พูดถึง กลยุทธ์หรือว่าเทคนิคอะค่ะที่เราจะพัฒนาตัวเองซึ่งก็เริ่มจากสิ่งที่อยู่รอบตัวเราง่ายๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการกินการใช้ภาษาคำพูดนะคะการใช้ท่าทางเล็กๆน้อยๆการยิ้มส่งสายตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างมันมีองค์ประกอบอยู่ในตัวเราเองอยู่แล้วด้วยเราก็พัฒนาต่อยอดเรื่องนี้ได้นะคะก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ คิดว่า สามารถปฏิบัติได้จริงด้วย <laughs> ต่อมานะคะเดี๋ยวเรากลับมาที่องค์กรเหมือนเดิมค่ะในเรื่องของธุรกิจ ทีนี้จะเป็นเรื่องของ Netflix นะคะถ้าเพื่อนๆจำได้คือเล่มนี้นะจะเป็นเล่มแรกที่ว่า ทำวิดีโอรีวิวเลยนะคะอันนี้จะเป็นของ Netflix เนี่ยผู้เขียนก็คือจะเป็นคุณแพตตี้ค่ะคุณแพตตี้เนี่ยเขาเป็นผู้บริหารฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะคะที่อยู่ตั้งแต่ยุคเริ่มก่อตั้งนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยได้กลายเป็นที่ปรึกษาแล้วนะคะคือในเล่มนี้ค่ะ คุณแพตตี้เนี่ยจะเน้นไปในเชิงว่า เราจะดูแลบุคลากรอย่างไรนะคะในองค์กร Netflix เนี่ยให้เขาอยู่กับเราอย่างมีคุณภาพนะคะทั้งองค์กรเองก็ได้คุณภาพแล้วก็ตัวบุคลากรเองก็ได้คุณภาพวิธีการคัดคนหรือวิธีการคัด คัดคนออก คัดคนเข้า เขาจะมีหลักเกณฑ์กันหมดเลยนะคะ เล่มนี้ถือว่าอ่านแล้วสนุกมาก เพราะฉะนั้นถ้าอ่านเล่มนี้ต่อแล้วก็ต้องไปต่อที่เล่มนี้ถูกไหมคะเล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มที่ก็อ่านจบไปแล้วปีนี้ เล่มนี้สนุกมาก โคตรพูดได้เลยว่าโคตรโคตรมันเลย คืออันนี้จะเป็นผู้เขียนก็คือจะเป็น CEO แหละ ซึ่งในเล่มนี้เนี่ยจะเน้นไปในเชิง business มากกว่า ว่าเขาบริหารคนยังไงเขาใช้กลยุทธ์อะไรนะคะ ซึ่งจะบอกเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ตามที่อาเคยรีวิวในคลิปไปแล้วนะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะ เรามาดูองค์กรของดิสนีย์กันดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็นดิสนีย์แลนด์ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งผู้เขียนก็เป็นคุณซากุระอิก็คือคนญี่ปุ่นนั่นเองที่จะเป็นการ training หรือว่าดูแลบุคลากรของดิสนีย์นะคะ เขาก็จะมีกลยุทธ์หรือว่ามีเทคนิคนะคะมากมายเลย ซึ่งตรงนี้ point ที่หนังสือเล่มนี้ค่ะ เขาอยากจะบอกก็คือ เป็นเหมือนกับว่าแชร์ค่ะ แชร์ว่าดิสนีย์เนี่ยเขามองตัวเองหรือมองการทำงานของตัวเองอย่างไรนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไปปรับ กับตัวเราถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำงานในดิสนีย์แต่ว่าเราสามารถนำแนวคิดบางอย่างนำมาใช้ได้นะคะ เพื่อให้เราเนี่ย ที่ยังไงเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องทำงาน เราก็จะได้ทำงานได้อย่างมีความสุขนะคะ เล่มนี้เป็นเล่มที่ดีมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะเล่มนี้ค่ะความลับที่คนอ่านหนังสือเท่านั้นที่จะรู้ค่ะ เล่มนี้เนี่ย ถามว่าคว้าก็คืออาควารู้สึกว่าอาควา มันเป็นเหมือนเป็นการแชร์ความคิดของผู้เขียนนะคะ ซึ่งเล่มนี้ก็คือผู้เขียนเป็นคนญี่ปุ่นเหมือนเดิมค่ะ ก็เห็นด้วยตรงที่ว่าการอ่านหนังสืออะค่ะมันจะทำให้เราเป็นคนที่ละเอียดขึ้นจริงๆนะคะ ละเอียดขึ้นทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิต ละเอียดขึ้นในเรื่องของการคิดหรือการจะทำอะไรต่างๆนะคะ การอ่านหนังสือมันทำให้เราเปลี่ยนตัวเองไปได้ถึงขนาดนั้นนะคะ อันนี้ว่าเห็นด้วยทุกประการเพราะว่าตัวเองก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ ค่ะต่อมาเล่มนี้นะคะนี่หนังสือเล่มนี้7คนสำคัญที่จะเป็นพลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ อันนี้จะผู้เขียนเป็นคนจีนค่ะ เป็นคนจีนที่อาศัยอยู่ในอเมริกานะคะ เล่มนี้เนี่ยก็ถือว่าสนุกมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าทั้ง7คนสำคัญนะคะคือเพื่อนทั้งเพื่อนทั้งเจ้านายทั้งคู่ครองนะคะ ที่จะอยู่กับเราเนี่ยค่ะ คนเหล่านี้เนี่ยคือคนที่มีอิทธิพลจริงๆแล้วเวลาที่เราจะต้องเลือกเนี่ย มันจะต้องดูยังไง หรือว่าต้องใช้แนวคิดยังไง เล่มนี้ก็ถือว่าเป็นเล่มที่มีประโยชน์นะคะ เล่มนี้ค่ะ เล่มนี้ถือว่า เป็นเล่มที่อ่านยากมากนะคะอาควาใช้เวลาอ่านเนี่ยประมาณ2เดือน คือในระหว่างที่อ่านน่ะ พอถึงจุดที่เราเหนื่อยแล้วกับเล่มเนี้ยเราก็จะหยุดแล้วก็ไปอ่านเล่มอื่น แล้วค่อยกลับมาอ่านใหม่นะคะ เพราะว่า คือเล่มนี้เนื่องจากสิ่งที่เขาเขียนนะคะ เขาจะพูดถึงประวัติศาสตร์นะคะ ในแบบทางฝั่งตะวันตกรวมไปถึง เขาเรียกว่าเรื่องของแบบธุรกิจหรือว่า เรื่องของคดีอะไรพวกนี้ค่ะซึ่งมันจะซับซ้อนมากๆเลยสำหรับอะควานะคะแล้วเป็นเล่มที่อ่านยากแต่ว่า พอเราอ่านจนจบอะแล้วเรามานั่งคิดอีกทีว่าเขาจะสื่ออะไรเราจะถึงกับ อ๋อมากๆคือก็เลยเป็นสิ่งที่รู้สึกอัศจรรย์มากๆว่าทำไมผู้เขียนเขาถึง ได้แบบมองมุมมองได้ละเอียดขนาดนี้ คือไม่เคยคิดเลยว่าการที่คนคนหนึ่งที่แบบไม่ได้รู้จักกัน ไม่ได้มีประเด็นที่อยากจะมาทะเลาะเบาะแว้งหรือ เขาเรียกว่าใส่ร้ายป้ายสีกันอะแต่มันสามารถส่งผลให้ คนคนนั้น มีแบบส่งผลร้ายต่อคนคนนั้นได้อะค่ะอย่างคดีคุณแซนด้าแบงอะไรเงี้ยนะคะที่เขาได้ยกตัวอย่างเอามานะคะ กลายเป็นว่าประเด็นของการสื่อสารเนี่ยมันเป็นปัญหามากกว่าที่คิด อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เรา เริ่มตื่นรู้เรื่องนี้มากขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะเล่มสุดท้ายนะคะเล่มนี้นี่เล่มนี้ค่ะทำไมต้องเริ่มต้นด้วยคำว่าทำไมนะคะเล่มนี้นะคะถือว่าเป็นเล่มที่แนะนำสำหรับ CEO จริงๆตามที่เขาบอกเลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นพูดถึงในช่วงเริ่มต้นธุรกิจอะค่ะว่าเราต้องคิดแบบไหนก่อนเพื่อให้องค์กรของเราอะค่ะ เหมือนกับว่าอยู่รอดรวมไปถึงว่าคนที่จะต้องมาเป็นพนักงานกับเราคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเราอะค่ะเขาจะได้เดินทางไปในทิศทางเดียวกันที่เราต้องการนะคะรวมไปถึงการรักษา ให้องค์กรยังดำรงอยู่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ ค่ะทั้งหมดที่ว่าอ่านไปนะคะที่นับโดยรวมแล้วเนี่ย ปีนี้อ่านไปทั้งหมด13เล่มค่ะ ก็ถ้าเอาสรุปง่ายๆเลยนะ เล่มไหนที่แบบสมมติว่าถ้าเราเป็นผู้นำใช่ไหมเราจะเป็นผู้นำและเราจะอ่านเล่มไหนบ้าง นะคะเล่มที่จะให้แนะนำให้อ่านก็จะมี เล่มนี้เล่มนี้นะคะ แล้วก็เล่มนี้ขาดไม่ได้นี่ ถ้าสำหรับปีนี้นะ3เล่มนี้นะถ้าเพื่อนๆอ่านนะ หรือเพื่อนๆที่อยากที่จะประกอบธุรกิจนะ ถือว่าโหปังเลยใช้ได้เลยทีนี้พอเราสร้างธุรกิจเสร็จแล้วใช่ไหมเราเป็นผู้นำแล้วสิ่งที่ต้องบริหารคนมันต้องใช้หลักจิตวิทยาถูกไหมคะการใช้จิตวิทยาที่ว่าจะแนะนำก็จะมีเล่มนี้นะคะเล่มนี้ แล้วก็ นี้อุ้ยเยอะค่ะเยอะเลย แทบจะทุกเล่มเลยดีกว่าที่เป็นแนวจิตวิทยาที่เราก็ให้อ่านเล่มนี้ด้วย เล่มคือที่หยิบมาโชว์ทั้งหมดเมื่อกี้ค่ะก็มันจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาแล้วแต่มุมมองของนักเขียนแต่ละคนก็จะอ่าน การที่เราจะบริหารคนมันคือการที่เราเล่นกับคนการที่เราเล่นกับคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องใช้ กลยุทธ์ทุกๆทางที่เราจะต้องทำเราไม่ใช่ว่า ทำแบบนี้กับทุกๆคนได้มันก็ต้องมี การวิคิดวิเคราะห์อีกว่าคนคนนี้เป็นแบบนี้เราต้องใช้ way นี้นะแต่อีกคนนึงต้องใช้อีก way นึงนะคะ เราก็ควรที่จะเป็นอย่างนั้นทีนี้ถ้าเกิดอื่นๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของแบบเสริมมากกว่าต่อยอดนะคะอันนี้ก็จะแมทช์กับคนที่ อ่านหนังสืออยู่แล้วนะคะแบบอ่านหนังสือเยอะมากๆก็จะทำให้เข้าใจว่าการอ่านเนี่ยมันเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองจริงๆนะคะ แล้วก็ เล่มนี้ก็ถือว่าเป็นแบบเป็นความรู้รอบตัวนะคะแล้วก็อาจจะให้เรามองว่าการใช้ชีวิตเนี่ยควรจะระมัดระวังมากขึ้น อ๋อ ใช่สิเราก็ลืมอีกเล่มนึง อ๋อ Listen to Stay Alive อะค่ะ ก็ จำได้เนาะเล่มนั้นนะคะเล่มนั้นเนี่ยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะคะที่ว่าเพราะว่าควาไปดูยอดวิวใน YouTube อะค่ะขึ้นมาประมาณ400วิวถือว่าสูงสุดที่ควาทำคลิปมาทั้งหมดเลยนะคะ เล่มนั้นนะคะจะเป็นเล่มที่พูดถึงประวัติของคุณนักเขียนนะคะเขาได้เป็นโรคซึมเศร้ามาก่อนแล้วเขาก็เคยเกือบที่จะฆ่าตัวตายแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาได้แบบหลุดพ้นจากจุดนั้นมาแล้วนะคะเป็นเล่มที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนได้นะคะ เล่มนั้นเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ ตอนนี้กำลังเผชิญกับโรคซึมเศร้าอยู่หรือว่าเหมาะกับคนที่จะต้องดูแลคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะเล่มนั้นดีมากๆแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะยังไงแล้ว เล่มนั้นเองก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่จะทำให้เราใช้ชีวิต ได้อย่างระมัดระวังมากขึ้นนะคะแล้วก็มีความ ตระหนักหลายๆอย่างกับการใช้ชีวิตค่ะแล้วก็รู้ว่าการใช้ชีวิตนั้นมันมีความหมายขนาดไหนเลยนะคะ ก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดนับเล่มนั้นด้วยเนี่ยก็จะอ่านปีนี้ไปทั้งหมด14เล่มนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะปีหน้าก็จะมาทำ challenge ให้ตัวเองว่าเราจะทำตาม road map ที่ตัวเองทำไว้ได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาติดตามกับคลิป ในปีหน้าเป็นสัปดาห์แรกของ ปี 2022 นะคะสำหรับวันนี้นะคะวันสิ้นปีแล้วขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะก็ มีความสุขมากๆนะคะสิ่งใดที่ผ่านไปแล้วในปีนี้ก็ถือว่าให้ผ่านกันไปนะคะปีหน้าเริ่มใหม่แล้วก็ขอให้เป็นที่ปีที่ดียิ่งยิ่งขึ้นกับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะเอาเข้าไปแล้วนะคะ บ๊ายบายสวัสดีปีใหม่ด้วยค่ะ